สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ชาวราศีเมถุนเป็นราศีที่สามของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีเมถุนก็คือคนคู่ ชาวราศีเมถุนนั้นเป็นคนที่ฉลาดอ่อนไหวและช่างซักถาม ชาวราศีนี้มีสิ่งที่สนใจมากมายและมีความชำนาญในการเข้าสังคมอย่างมาก ชาวราศีนี้มักแสดงออกถึงบุคลิกภาพที่แตกต่างกันได้อย่างเปิดเผยและมีไหวพริบ ท่านจะไม่มีวันแน่ใจได้เลยว่าท่านกำลังเผชิญหน้าอยู่กับบุคลิกด้านไหนของชาวราศีเมถุน ดังนั้นชาวราศีเมถุนชอบเข้าสังคม สื่อสารเก่งและพร้อมที่จะสนุกสนานในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเคร่งขรึมคุ้นคิดอยู่ไม่สุขหรือแม้แต่เป็นคนไม่เด็ดขาดได้เช่นกันนะครับ สวัสดีนะครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ในคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าอาจารย์หยิบยกเอาหัวข้อเกี่ยวกับพญานาคราชจะขึ้นมาบันดาลทรัพย์ให้กับคนที่ดวงถึงพร้อมแล้ว ก่อนจะเข้าไปรับฟังดวงนะครับ อาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมาว่าการทำนายทายทักนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่ง ดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงกับท่านบ้าง และก็ไม่ตรงกับท่านบ้างนะครับ และในคลิปนี้ตามหัวข้อที่ได้เกริ่นไว้นะครับ และที่สำคัญคลิปนี้เหมาะกับสายทานนาคราชจริงๆเลยนะครับ เหมาะกับคนที่นับถือและเชื่อในองค์พญานาคจริงๆนะครับ เพราะว่าในช่วงกันยายนนี้นะครับ ดวงดาวหลายดวงได้โยกย้าย โดยเฉพาะดาวเกตนะครับ ที่จะโยกย้ายในวันที่ เก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ดาวเกตหมายถึงดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับตามตำนานดาวเกตว่ากันว่าเป็นพญานาคเก้าตัวนะครับหมายถึงสิ่งที่ขดๆยาวๆพระเกศถือกำเนิดขึ้นจากแหล่งน้ำทางทิศใต้ให้ถือมีกำลังเท่ากับเลขเก้าและโยกย้ายในเดือนเก้าของปีนี้นะครับได้เลขคู่เก้าเก้านะครับ หมายความว่าการโยกย้ายครั้งนี้ อำนาจและแรงบารมีขององค์พญานาคราชนั้นจะมีพุ่งขึ้นมาสูงมากหากท่านใดนะครับที่มีความเลื่อมใสศรัทธากราบไหว้อย่างถูกวิธีนะครับขอพรจากองค์ท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับพรนั้นนะครับ แต่พรนั้นจะสำเร็จผลให้กับคนที่ดวงถึงพร้อมแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกท่านนะที่นับถือพญานาคราชแล้วจะเกิดโชคเกิดลาภนี่เป็นห้วงเวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นห้วงเวลาขององค์พญานาคราชที่ท่านจะขึ้นมาบันดาลโชคนะครับ ดังนั้นแล้วในช่วงเดือนนี้นะครับถ้ามีโอกาสนะครับควรหาเวลาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะครับหอระฆังสถานที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆเทวสถานโรงเจศาลเจ้าวัดวาอารามนะครับท่านก็มีโอกาสที่จะประสบพบเจอกับความโชคดีนะครับอาจจะไปจับลอตเตอรี่สักใบสองใบในแหล่งที่อาจารย์ได้กล่าวมานี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเขาเรียกว่าเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนได้นะครับ ในห้วงเวลาของกันยายนนี้นะครับคุณสมบัติด้านดีของดาวเกตนะครับหมายถึงเป็นคนสุดโต่งเป็นคนเคร่งในศีลเคร่งในธรรมเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตและมีความยุติธรรมนะครับถ้าหากว่าคุณสมบัติที่ได้กล่าวมานี้ตรงกับท่านนะครับนั่นหมายความว่าท่านมีโอกาสที่จะได้รับพลังงานอย่างเขาเรียกว่าเต็มร้อยจากดาวเกตนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็มีเช่นกันนะครับ ด้วยพลังของดาวเกตที่ทำให้ท่านเป็นคนสุดโต่งก็อาจจะคิดฟุ้งซ่านมากคิดมากขี้วิตกกังวลเป็นคนขี้จุกจิกไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็เครียดอยู่บ่อยๆอีกด้วยนะครับ นี่ก็คือการโยกย้ายของดวงดาวและพลังงานดีๆที่อาจารย์ได้เอามาฝากกัลยาณมิตรในช่วงของกันยายนนี้นะครับและสิ่งที่สำคัญในช่วงนี้ให้ท่านหมั่นสวดมนต์ภาวนาอุทิศบุญกุศลให้กับองค์พญานาคราชที่ท่านนับถืออยู่นะครับ ท่านก็มีโอกาสที่จะสำเร็จผลในสิ่งที่ขอไว้ในสิ่งที่บนบานไว้ในช่วงระยะนี้นะครับ สุดท้ายก่อนจากนะครับ อาจารย์ก็ต้องขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีโอกาสได้รับฟังคลิปนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ ให้คนอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับเพื่อเขาเหล่านั้นจะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ และสำหรับลูกหลานพญานาคราชที่นับถือองค์พญานาคราชนะครับ หากช่วงนี้ท่านกำลังเจอวิบากกรรมยังไม่พ้นเคราะห์สักทีนะครับ คอมเมนต์มาบอกอาจารย์ได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์มีแนวทางในการแก้ไขกรรมทำให้ชีวิตดีขึ้นได้นะครับ สุดท้ายก็ต้องขอบอกเช่นเคยว่านี่เป็นคลิปเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ดังนั้นแล้วขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากจริงๆขอให้ท่านและครอบครัวนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ